สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาการงานอาชีพ ห้า รหัสวิชางองูสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอนนางสาวนาถยากรอบมุกค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกัน นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือหน่วยที่หนึ่ง การดูแลเสื้อผ้า เรื่องหลักการดูแลเสื้อผ้าค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดจะมีทั้งหมดสามข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง อภิปรายขั้นตอนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ สอง ใช้ทักษะในการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณธรรม สาม อภิปรายการทำงานโดยการใช้ทักษะการจัดการเพื่อการประหยัดพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เนื้อหาที่เราจะเรียนกันหลักการดูแลเสื้อผ้า การดูแลเสื้อผ้าให้ทนทานใช้งานได้นาน มีหลักการดังนี้จ้าเด็กๆ อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อแรก ขณะสวมใส่เสื้อผ้าต้องระมัดระวังไม่ให้เปรอะเปื้อนและถูกของมีคมเกี่ยวขาด ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ไม่ควรใส่ของหนัก ของมีคมในกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากระโปรง กระเป๋ากางเกง เพราะจะทำให้กระเป๋าขาดได้ ข้อที่สาม เสื้อผ้าเมื่อเราถอดแล้วนะคะ ออกจากการสวมใส่แล้ว เช่น เสื้อกันหนาว สูท ไม่ควรแขวนไว้ที่ตะปู เพราะจะทำให้เสื้อเสียรูปทรงนะคะ ควรนำไปแขวน กับไม้แขวน แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ข้อที่สี่ สำรวจสัญลักษณ์บนป้ายผ้าที่ติดมากับเสื้อผ้าและดูแลให้ถูกวิธี ต่อมาข้อที่ห้านะคะ สำรวจชนิดของผ้าเพื่อให้เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลรักษาเสื้อผ้าได้เหมาะสม ข้อที่หก หยิบสิ่งของออกจากกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกง กระเป๋ากระโปรง ออกก่อนขจัดรอยเปื้อนและซัก ข้อที่เจ็ด ขจัดรอยเปื้อนทันทีที่พบนะคะ ก็จะช่วยให้เรานั้นไม่เสียเวลาและก็ประหยัดแรงงานด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้คราบสกปรกที่อยู่บนเสื้อผ้านั้น ขจัดรอยเปื้อนได้ง่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่แปด ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดก่อนซักทำความสะอาด เวลาเสื้อผ้าเราเกิดการชำรุดนะคะ เราก็ต้องนำไปซ่อมแซมก่อน ไม่ว่าจะเป็นรอยขาด รอยเกี่ยวนะคะ หรือว่ารอยอื่นๆนะคะ ที่เกิดจากการชำรุด เราควรนำ ไปซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็นำไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาใช้งานได้ ต่อมาข้อที่เก้านะคะ ในการแยกผ้าสีนะคะ ผ้าขาวนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลเสื้อผ้าด้วยนะคะ ก็จะป้องกันให้เสื้อผ้านั้น ไม่มีสีหม่นหรือว่าสีตกใส่กันนะคะ จะทำให้เสื้อผ้านั้นมีสภาพที่ดีแล้วก็ใส่ได้นานเพิ่มขึ้น ข้อที่สิบนะคะ ในการใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ในการดูแลเสื้อผ้านะคะ เราก็ต้องอ่านฉลาก อ่านข้อความบนบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้ชัดเจนให้เข้าใจก่อน แล้วก็เราจะได้นำวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้ ให้ถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติ ตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่สิบเอ็ดนะคะ จัดเก็บเสื้อผ้าอย่างถูกวิธีโดยไม่ให้ยับหรือเสียรูปทรงนะคะ หยิบใช้สะดวกปราศจากฝุ่นและแมลงนะคะ เราก็ควรจะนำเสื้อผ้าที่เราซักแล้วนะคะ รีดแล้วนะคะ เก็บจัดในตู้นะคะ หรือว่าชั้นที่เรามีเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เสื้อผ้าเรานั้นไม่มีฝุ่นแล้วก็ไม่มีแมลง อยู่ที่เสื้อเราด้วย ต่อมา ข้อนี้นะคะเป็นสำคัญเลยนะคะ จะอยู่ใน ลักษณะ ของหัวข้อเกี่ยวกับการดูแลเสื้อผ้านะคะ เกี่ยวกับหลักการดูแลเสื้อผ้าก็จะอยู่ในสัญลักษณ์บนป้ายผ้าค่ะ สัญลักษณ์บนป้ายผ้าเหล่านี้นะคะ นั่นเกิดมาจาก การดูแลเสื้อผ้าของเรานะคะ ว่าเราจะมีวิธี การดูแลอย่างไรนะคะ สัญลักษณ์นี้ จะแทนค่าอะไรได้บ้างนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์บนป้ายผ้านะคะ อ้าว อ่าเรามาดูกันเลยค่ะ สัญลักษณ์บนป้ายผ้า
ปัญหาวันนี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับเสื้อผ้าโอ้เราก็ใส่อย่างเดียวใส่ใส่ถอดถอดถอดใส่ใส่แต่คุณรู้ไหมว่าสัญลักษณ์บนเสื้อผ้าเนี่ย มันมีความหมายอะไรยังไงบ้างไม่เคยสังเกตนะซื้อเนี่ยนะบางทีถ้าป้ายเยอะตัดมันซะเลยด้วยซ้ำ คันน่ะนึกออกไหมแต่วันนี้เราจะมารู้จักป้ายบนเสื้อกันนะคะคุณเราจะเริ่มจากตัวแรกนี้ เห็นเป็นชามกะละมังสี่สิบอย่างนี้หมายถึงซักในอุณหภูมิไม่เกินสี่สิบองศาสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วกากบาทหมายถึงห้ามฟอกขาวอันนี้สี่เหลี่ยมแล้วมีวงกลม คืออบแห้งได้แล้วจุดหนึ่งจุดคือต้องอบในอุณหภูมิต่ำ นะ ส่วนอันนี้เป็นรูปเตารีดแล้วกากบาทก็หมายถึงว่าห้ามรีดส่วนอันนี้วงกลมแล้วกากบาทคือห้ามซักแห้งอ่า มันเป็นอย่างนี้เออเราเห็นเสื้อยืดธรรมดาอย่างนี้ บางทีเราอาจจะอยากรีดก็ได้ ใช่ไหมเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนถ้าเราไม่ดูป้ายมันมาก่อนอันนี้เสื้อ อ่ะมาดูกางเกงบ้าง กางเกงอยู่ตรงนี้ขอบเอวเหมือนกันซักในอุณหภูมิไม่เกินสี่สิบองศาเซลเซียสห้ามฟอกขาวนะแต่อันนี้รีดได้อันนี้ห้ามซักแห้งวงกลมนี่คือซักแห้งแต่ถ้ากากบาทคือห้ามซักแห้งมาถึงเสื้อแจ็คเก็ต สัญลักษณ์อะไรคะคุณเยอะไปหมดเลย อ่ะดูอันนี้อันบน อันนี้เลยชามกระมังก็กาคือ ห้ามซักอ้าวงงแล้วจะทำไงอ่ะ ฟังต่อฟังต่อห้ามฟอกขาวเออเพราะนี่มันเป็นสีอะนะ อันนี้ห้ามอบแห้งอีกนะ ถ้ารีดรีดในอุณหภูมิต่ำจุดเดียวเหมือนเดิม แต่อันนี้วงกลมแล้วมีตัว P P อันนี้คือซักแห้งได้เฉพาะน้ำยา พี ซี อี ซึ่งพวกเหล่าร้านซักแห้งจะรู้ว่าเออน้ำยานี้คืออะไรเพราะว่าเสื้อตัวนี้นะมันประกอบไปด้วยแบบมีหนังมีคอที่ทำจากอีกอย่างโอ้มันเนี่ยมันประดิษฐ์มาจากหลายสิ่งมากมีซ่งมีซิปอะไรอีกมันจึงยากในการซักเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณเสื้อผ้าเนี่ยเราซื้อมาไม่ใช่สักแต่ใส่นะเออต้องดูป้ายแต่พอเห็นป้ายเยอะขนาดนี้ต่อไปบอกตรงนี้เลยนะคะจะใส่แต่เสื้อยืดธรรมดา ซักได้ตากได้ยืดได้แขวนได้โดนแดดได้ทำอะไรก็ได้ขยำก็ได้ขยี้ก็ได้ โอ้ตายเสื้อแพงนะคะคุณดูแลยากด้วยเลยด้วยแต่ก็ต้องดูแลค่ะมันอยู่บนล่างเราอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูสัญลักษณ์เมื่อกี้เราอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ เด็กๆ ครูเลยนำภาพสัญลักษณ์ที่ติดอยู่บน ป้ายเสื้อนะคะ หรือว่าบนเสื้อผ้าที่เราซื้อมานะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ สัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ จะอยู่บนเสื้อผ้าที่มีราคาค่อนข้างแพงนะคะ ราคาค่อนข้างแพง อาจจะมีซิปเยอะ มีในส่วนของหนังนะคะ มีในส่วนของผ้าบางชนิดที่ไม่สามารถนำไปซักได้ จะต้องซักโดยวิธีการซักแห้งนะคะ เหล่านี้เราจำเป็นจึงต้องทราบสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันวิธีการ ซักนะคะ หรือวิธีการทำความสะอาด ได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์ห้ามซักนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ คล้ายๆรูปกะละมังนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นกากบาทตรงกลางด้วยค่ะ ต่อมามาดูสัญลักษณ์ต่อมาซักด้วยมือเท่านั้น ห้ามซักด้วยเครื่องซักผ้านะคะ รูปภาพก็อาจจะจะตรงข้ามกัน เมื่อกี้เป็นลักษณะของกากบาท ตรงนี้จะเป็นลักษณะของรูปมือที่ใส่ลงไปด้านในนะคะ ก็คือซักด้วยมือได้นะคะ เสื้อผ้าที่เราซื้อมา ซักแห้งเท่านั้น เมื่อกี้เขาได้บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์ตัว P ก็คือจะใช้น้ำยานะคะ เป็นน้ำยาเฉพาะนะคะสำหรับซักแห้งนะคะ ก็คือซักแห้งเท่านั้นค่ะ ห้ามซักแห้งนะคะ ห้ามซักแห้งจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ วงกลมแล้วก็กากบาท ใช้สารฟอกขาวได้จะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม ใช้สารห้ามใช้สารฟอกขาวนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็กากบาทตรงกลาง ปั่นแห้งได้สี่เหลี่ยมด้านนอกวงกลมอยู่ด้านในนะคะ ก็คือปั่นแห้งได้ ห้ามอบหรือปั่นแห้งนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านนอก วงกลมด้านในและก็มีกากบาททับค่ะ ห้ามบิดนะคะ ก็จะเป็นรูปนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์กากบาทตรงกลางค่ะ ตากบนพื้นราบนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมมีขีดตรงกลางนะคะ แขวนตากบนราวค่ะ รีดด้วยอุณหภูมิต่ำจะเป็นลักษณะของรูปเตารีดและมีหนึ่งจุด รีดด้วยอุณหภูมิปานกลางก็จะเป็นรูปเตารีดมีจุดสองจุด รีดด้วยอุณหภูมิสูงนะคะ ก็จะเป็นรูปเตารีดและก็มีจุดสามจุด ในการรีดอุณหภูมิต่ำกลางสูงนะคะจำได้ง่ายๆเลยก็คือสูงก็คือสามกลางคือสองต่ำคือหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลักษณะที่เราจำเป็นจะต้องทราบแล้วก็นำไปใช้ในการดูแลเสื้อผ้านะคะ ภายในบ้านเราภายในครอบครัวเราแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ รูปห้ามรีดก็จะเป็นรูปเตารีดแล้วก็มีสัญลักษณ์กากบาทนะคะ ต่อมาเป็นคำถามชวนคิดค่ะ จากที่ครูได้สอนไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักการดูแลเสื้อผ้านะคะ สัญลักษณ์บนป้ายผ้าที่ได้นำวิดีโอมาให้ดู แล้วก็นำเสนอเป็นรูปภาพให้เราดูนะคะ เรามาดูกันเลยสิคะว่าภาพนี้นะคะ ภาพใดคือการรีดด้วยอุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำ ง่ายๆเลยอุณหภูมิต่ำ เมื่อกี้แจ้งไปแล้วว่า สูงสุดต้องเป็นสามจุด ถ้าเป็นอุณหภูมิต่ำก็คือภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นการรีดด้วยอุณหภูมิต่ำ อ่าต่อมาเรามาดูข้อต่อมา สัญลักษณ์นี้มีวิธีการดูแลเสื้อผ้าอย่างไร จำได้ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหม อ่า เฉลย ห้ามอบหรือห้ามปั่นแห้งนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ในการดูแลเสื้อผ้า ข้อต่อมาค่ะ สิ่งใดไม่ควรทำเมื่อถอดแล้ว จะสวมใส่ อีก เช่นเสื้อกันหนาวแล้วก็สูทนะคะ สิ่งใดที่เราไม่ควรทำ เมื่อเราถอดแล้วเราก็จะนำมาสวมใส่อีกนะคะ จะอยู่ในหัวข้อหลักการดูแลเสื้อผ้า อ่า ถ้ายังไม่ทราบเฉลยให้ดูเลยนะคะ ไม่ควรแขวนไว้ที่ตะตะปูนะคะ เพราะจะเสียรูปทรงนะคะ ควรแขวนด้วยไม้แขวนแล้วก็เก็บไว้ในที่อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ ต่อมาข้อควรระมัดระวังขณะสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ข้อควรระมัดระวังขณะสวมใส่เสื้อผ้า คำตอบเรามาดูคำตอบเลย ใส่ไม่ให้เปื้อนเปื้อนและถูกของมีคมเกี่ยวขาดนะคะ อันนี้คือข้อระมัดระวังในการสวมใส่ อ้าว ต่อมาเรามาดูภาพใดคือการซักแห้งเท่านั้นนะคะ ภาพใด เอาภาพที่หนึ่งมาแล้ว เอาภาพที่สอง อ่า จำได้ไหม จำได้ไหม สัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นี้นะคะ มีความหมายแตกต่างกันนะ เราจำง่ายๆเลย ภาพที่ถูกต้องก็คือภาพแรกนะคะ คือภาพที่หนึ่งนะคะ วงกลมแล้วก็มีตัว พี ด้านในนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการซักแห้งเท่านั้นนะคะ ส่วนสามเหลี่ยมจะเป็นการใช้สารฟอกขาวได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคำถามชวนคิดนะคะ เป็นการทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนมาในเรื่องหลักการดูแลเสื้อผ้าค่ะ ต่อมา ครูก็ยังมีใบงานสัญลักษณ์บนป้ายผ้าให้เราได้ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะอยู่ใน Google Classroom นะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าไปดำเนินการแล้วก็ทำนะคะ แล้วก็กดส่งเข้ามาใน Google Classroom ได้นะคะ ก็จะเป็นภาพนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน เขียนตอบหรือว่าพิมพ์ตอบเข้าไปในช่องนะคะว่าสัญลักษณ์อะไรตรงข้ามกับภาพอะไรที่ครูได้ นำมาให้นักเรียนดูนะคะ ใบงานนี้นะคะก็จะสอดคล้องกับเนื้อหาที่ได้สอนมาทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องการดูแลเสื้อผ้านะคะ ก็ขอให้นักเรียนนำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ